ดาลัดเมืองท่องเที่ยวเวียดนาม feel ยุโรปแบบกรุบกริบ อากาศดีดีที่เที่ยวเยอะ เยอะแบบ 3 วันยังเที่ยวไม่หมดอ่ะ เรามีเวลาที่เนี่ยวันครึ่ง แต่ก็เที่ยวครบเลยนะ ทั้งคาเฟ่ลับในเมืองน้ำตกดังอุทยานดินปั้น แล้วก็สวนดอกไฮเดรนเยียที่แบบอันเนี้ยพีคสุดเลย แต่จะพีคเพราะอะไรในแง่ไหนนะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า
จากมุยเน่เนี่ยเราสามารถไปดาลัดกันต่อได้ด้วยรถบัสนะ ก็เขาก็จะเป็นแบบบัส sleeper bus อะแบบบัสนอน ก็ใช้เวลา 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเต็มๆ ค่าโดยสาร 400,000 ดอง 500-600 บาท ประมาณนี้
แต่ว่าเราเริ่มต้นที่มุยเน่นะ มันก็เลย 5 ชั่วโมง กับจ่ายแค่ 500 บาท แต่ถ้าใครมาจากโฮจิมินห์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง ค่าตั๋วก็ประมาณแบบ 800-900 ประมาณเนี้ย Coi Xay Gio พอมาถึงดาลัดก็มุ่งไปร้านนี้ก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อร้านถูกไหมนะ แต่ที่เนี่ยเป็นร้านขายชานมไข่มุกกับพวกขนมของฝากต่างๆ ที่ไฮไลท์เขาก็คือหน้าร้านเหลืองๆแบบนี้เลย ฮิปสุดๆ ตอนแรกเราคิดว่าเขาขายขนมปังฝรั่งเศสอะไรงี้นะ สรุปเข้าไปเขาขายชานมจ้า แล้วก็ขนมแบบจิปาถะสุดๆอะ เหมาะกับมาซื้อเป็นของฝากกับถ่ายรูปหน้าร้านนะ ร้านอยู่ใกล้กับวงเวียนกลางเมืองนั่นแหละ เดินมาได้ ชานมแก้วละ 40 บาทบวกๆ เปิดทุกวันเลย ตั้งแต่ 6:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่ง อย่าลืมแวะมาแชะรูปเท่ๆกันด้วยนะ พวกที่เที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่นอกเมืองนะ เช่ามอเตอร์ไซค์ไปก็คุ้มแล้วก็สะดวกกว่า วันละ 300 บาท ในเมืองเนี่ยก็จะขี่ยากหน่อย ขับช้าๆ เน้นบีบแตรบ่อยๆเอานะ แต่ถ้านอกเมืองขับง่ายเลยอะชิลเลย ไปต่อกันที่ Clay Tunnel อุทยานดินปั้นที่เกิดจากการนำทรัพยากรในพื้นที่ ก็คือดินเหนียวคุณภาพดีเนี่ยมาสร้างมูลค่าแล้วกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็เป็นเหมือนแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของเมืองเลยนะ
ถ้าจะให้สะดวกก็คือต้องขับมอเตอร์ไซค์มานะ ทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยว แล้วมอเตอร์ไซค์บ้านเขาก็ขับยากนิดนึง เพราะว่า ระบบเบรกมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่าเข้านะครับก็คนละ 90,000 ดอง เมื่อกี้ก็จ่ายไป 2 คนก็คือ 180,000 ก็ถ้าใครมาคนเดียวก็ 90,000 ดอง จริงๆก็ไม่แพงนะ 100 กว่าบาท ชินจาว
ผลงานดินปั้นเนี่ยก็จะมีให้ดูเยอะเลยนะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็จะเป็นแบบจำลองของคนสัตว์ แล้วก็สถานที่ในเมืองดาลัด พวกสถานีรถไฟเอ่ยเครื่องดนตรีพื้นบ้าน หรือว่าแบบรูปจำลองคนค้นพบเมืองดาลัดอะไรเงี้ย ส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็จากตรงนี้เลย รูปปั้นหน้าคนหันหน้าเข้าหากัน ข้างหลังเป็นวิวแม่น้ำ Clay Tunnel อยู่ห่างจากตัวเมืองดาลัด 25 นาที เปิดทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ค่าเข้าก็ 90,000 ดอง หรือ100กว่าบาทเท่านั้นเอง move ไปต่อกันที่น้ำตก Datanta Waterfall น้ำตกดังที่สุดในดาลัด แล้วก็เป็นที่เล่น zipline รถรางด้วย ซึ่งไอ้สองอย่างเนี่ยคนต่อคิวเพียบเลยแหละ เราก็เลยเดินไปดูน้ำตกอย่างเดียว
ครับเราอยู่กันที่ Datanta Waterfall นะครับ ก็เป็นเหมือน National Park ของเวียดนามเขาอยู่ที่เมืองดาลัดนะครับ ก็เสียค่าเข้าถ้าใครจะเดินไปน้ำตกก็เสียค่าเข้า 50,000 ดอง 50,000 ดองต่อคนนะครับ เดินประมาณ 500 เมตรเขาบอก 500 เมตรนะแต่ไม่รู้จริงป่ะเพราะนี่ก็เดินมาสักพักแหละยังไม่ถึงเลย แล้วก็ทางแบบทางลงอย่างเงี้ย
ทางเดินลงคือเหนื่อยเอาเรื่องไม่อยากจะคิดตอนขึ้นเลย เดินทางสัก 20 นาทีก็เจอน้ำตก ถ้าให้รีวิวตามจริงก็คือมันก็พอได้อยู่แหละ แต่ไม่ได้สวยจนว้าวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าน้ำตกเนี่ยไหลแรงมากอะเสียงอย่างดัง เราอัดวิดีโอไปเนี่ยพูดอย่างเยอะเลยอะแต่สิ่งที่ได้มาก็คือ
หิวกาแฟก็มานั่งพักกินน้ำเย็นๆก็ได้
ชา มีแต่เสียงน้ำตกจ้า ตรงน้ำตกเนี่ยมีร้านอาหาร มีคาเฟ่ มีร้านขายของให้นั่งพัก แล้วก็จะมีคุณลุงเดินมาถ่ายรูปให้ด้วยนะ แต่ถ้าเผลอยิ้มให้เขาถ่ายเนี่ยโดนแน่ 200,000 ดองเตือนไว้ก่อนเลย น้ำตกดาตันตาอยู่ห่างจากเมืองดาลัด 27 กิโล ใช้เวลาขับมอเตอร์ไซค์มาก็ 20 นาที ค่าเข้าดูน้ำตกเนี่ย 50,000 ดอง หรือแค่ 70 บาท แต่ถ้าจะเล่นรถรางเนี่ยก็จะเสียอีก 200,000 ดอง ส่วน zipline เนี่ย 370,000 ดอง เปิดให้มาเล่นทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แนะนำให้เผื่อเวลามาเล่นแบบวันหนึ่งเลยนะ จะได้แบบเล่นแบบสบายๆ ตกเย็นแนะนำให้ไป 1994 คาเฟ่ เพราะเป็นคาเฟ่ที่ดังมาก เพราะว่าวิวมันสวยอะรอบล้อมไปด้วยดอกเก๊กฮวยกับวิวภูเขา เหมือนนั่งอยู่สวนหลังบ้านของพระเอกซีรีส์เกาหลีเลยนะ
ก็มันดังจริงนะ เพราะว่าคนเยอะไปหมด ถ้าใครจะมาก็คือแนะนำให้มาวันธรรมดา วันเนี้ยเรามาวันเสาร์ คนก็เลยเต็มร้าน ถ่ายรูปแทบไม่ได้เลย แล้วก็สั่งโยเกิร์ตมา นี่ก็เป็น โยเกิร์ตข้าวเหนียว แปลกดี ไม่เคยเห็นที่ไทย
จริงๆเราสั่งเมนูอื่นไปด้วยนะ แต่คนเยอะจนออเดอร์เขาดูงงๆอ่ะ สรุปได้มาแค่โยเกิร์ตข้าวเหนียวดำอ่ะ กินเอาบรรยากาศนะ ที่นี่ก็อยู่นอกเมืองนะ ถ้ามาเย็นอ่ะ ระวังกลับแล้วมันมืดแล้วจะขับรถอันตราย ก็อย่าลืมคำนวณเวลาด้วยนะ ที่นี่เปิด 9 โมงเช้า คาเฟ่เนี่ยปิด 2 ทุ่ม แต่ว่ามันจะมีส่วนที่เป็นร้านอาหารด้วย ต้องเดินลงไปชั้นล่าง ซึ่งไอ้สวนเนี่ยก็จะปิด 5 ทุ่มเลยแหละ ขากลับเข้าเมืองเราผ่านร้านขนมครกเวียดนามหน้าตาน่ากินเลย ก็เลยแวะชิมสักหน่อยว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง
แป้งจะเหมือนพวกขนมครกภาคเหนือ ส่วนน้ำจิ้มจะเหมือนซอสไข่ลูกเขยเลย หวานหวานเค็มๆ อร่อยดี กินเป็นของว่างได้อยู่ แนะนำแนะนำ
เราสั่งซีฟู้ดมา 2 เซต ราคา 90,000 ดอง กุ้งหอยปลาหมึก เมนูจะเป็นภาษาเวียดนามหมดเลยนะ ก็ให้พูดแค่ keyword พอ เช่น ซีฟู้ด beef pork อะไรเงี้ย คนรับออเดอร์เขาก็จะเข้าใจง่ายกว่า ที่ดาลัดเนี่ยเขาจะมีสวนดอก Hydrangea สีสันสดใส ที่ถ่ายรูปออกมาสวยมาก กอไก่ล้านตัว เราปักหมุดเลยว่าจะต้องตื่นเช้าไปให้ได้ คนจะได้น้อยๆ แล้วก็จะได้ถ่ายรูปแบบสบายๆ แต่ว่า
นี่วันนี้มาเจอป้ายนี้แปะอยู่ ซึ่งไม่ต้องรู้ภาษาเวียดนามก็รู้นะครับว่า แปลว่าหยุด1วัน เพราะว่าล็อกซะแน่นหนาเชียเข้าไม่ได้ นี่เราก็มาวันอาทิตย์นะ 9 โมง แต่ว่าเขาปิด น่าจะแบบปิดปรับปรุงแหละ เพราะว่าในเน็ตมันบอกว่าเปิดทุกวัน ก็ถ้าใครจะมาก็ ให้ที่พักอะโทรเช็คก่อนดีกว่าว่าเปิดเปล่า เพราะไม่งั้นเราต้องนั่งรถมาหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์มาครึ่งชั่วโมงเลย ก็ไกลอยู่นะ รถก็แบบ รถเยอะมากอะ ขับมาแล้วก็ไม่ได้เข้า สุดปัง สุดปังกะละมังหม้อ
ปกติที่นี่เปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ค่าเข้า 15,000 ดองหรือแค่แบบ 20 กว่าบาทแค่นั้นเอง แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยที่เรามาเนี่ย ก็คือเขาปิดเฉยๆ ปิดแบบไม่มีเหตุผลอะ ถามคนแถวนั้นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เนี่ยหยุดทำไม เห็นนักท่องเที่ยวขับรถตามเรามาแบบเก้อหลายคนเลยแหละ แต่เราก็ไม่ได้เตือนเขานะ ให้ไปเห็นเองดีกว่า จะได้เจ็บใจเหมือนกัน รอบเดียวไม่พอจริงๆกับเมืองดาลัดเนี่ย เพราะยังมีคาเฟ่ฮิปๆ แกลเลอรี่สวยๆ จุดชมวิวปังๆ ที่ยังไม่ได้ไปอีกเพียบเลย เดี๋ยวรอบหน้ามานะจะเก็บให้หมดเลย เจอแน่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้กับช่อง gograph ด้วยนะ